มองแยกเป็นสองส่วนเนาะส่วนหนึ่งก็คือส่วนคุณผู้ชายเนาะ เราทำได้อะไรได้แค่ไหนก็สุดท้ายเนี่ยเราทำได้แค่นั้น ถ้าเขาไม่ยอม หยุด เนี่ยโคตรทุกข์อ่ะ
เราจะทุกข์เอง
ใช่แล้วก็ ในเมื่อนั้นส่วนที่หนึ่งละส่วนที่สองก็คือว่าอย่าผูกเวรผูกกรรมกับ คนนั้นอีกเลยอ่ะ มันทำใจยากอ่ะ โอ๊ย
อืม
จะร้องไห้แทนพี่ โอ้ย
อย่างนี้คือตอนนี้คือพี่เจี๊ยบต้องทำยังไงบ้างคือก็ ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปตามราวี
โอ้ยตามราวีไม่ว่าคือจริงๆแล้วอ่ะคุณพี่ลองนึกดูว่าอาจจะเป็นเวรเป็นกรรมกันมาอย่างเงี้ยเนาะแล้วถ้าคุณพี่ยังผูกเวรผูกกรรมกับเขาอยู่อ่ะมันก็จะเจอกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเนาะ ไม่จบไม่สิ้นอ่ะ คือจะบอกว่าให้พี่เขาเมตตามันก็จะดูเกินไป
ใจ
<laughs> จะทำได้ป่ะ
อโหสิกรรม
คือ
ได้ไหม
มันไม่ใช่แค่นั้นไงคือจริงๆแล้วการจะตัดให้มันขาดจากกันเนี่ยเนาะมันก็คือเราต้องเมตตาเขาเยอะๆอะสงสารเขาเยอะๆอะ
ไม่ได้
แต่เขาไม่สงสารเราสิคะ
ไม่เกี่ยวเขาครับ
เอาที่ตัวเราก่อน
คือใช่เขาจะทำไงเรานี่เรื่องประเด็นหนึ่งเนาะต้องแยกว่าคนละประเด็นกันเราควบคุมใครไม่ได้เราควบคุมจิตใจใครไม่ได้ควบคุมการกระทำใครไม่ได้แต่เราควบคุมตัวเองได้ต้องพยายามควบคุมเราให้เราแบบ ให้เราแบบ
พี่
<laughs> เมตตาให้ได้อะแผ่เมตตาด้วยใจจริงๆอะครับไม่ใช่แผ่เมตตาแบบ กรวดน้ำแล้วให้มันไปไปซะอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะ ไม่งั้นนะมันก็จะไม่หลุดจากตรงเนี้ย
อืม
คุณบีครับขอถามหน่อยได้ไหมครับถ้าเกิด
ครับ
ใช่
เรามองถึงปลายถ้าเราทำอย่างคนที่ทำแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วอะคนพวกเนี้ยจะได้รับกรรมยังไงครับที่เราต้องสงสารเขาเนี่ย
โอ้
มีหลักคิดไหมฮะ
ก็เอาง่ายๆเลยถ้าเอาแบบง่ายๆเลยนะก็คือว่าคือแต่ผมไม่อยากให้คุณพี่พอสมมติฟังแล้วรู้สึกสะใจอ่ะรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมีอารมณ์ร่วมกับกรรมของเขาเนาะคนที่ทำของพี่ไม่ต้องห่วงหรอกคนเขาเรียกว่ามันปอบ
ปอบปอบครับ
ปอบ
อืม
ปอบ ผีปอบ
เขาจะ
ใช่
ใช่ปอบไม่ใช่ผีอะไรหรอกครับมันคือคนที่ทำของอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาก็หมกมุ่น
เล่นของอืม
คือเขาผิดศีลครบทุกอย่างอ่ะทุกประการแค่ศีลห้าธรรมดายังรักษาไม่ได้เนาะ มันครบมาศีลห้าเนี่ยคือตัวการันตีความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ คุณผิดศีลห้าแล้วผิดในข้อที่มันเห็นชัดๆอยู่รู้ด้วยว่าผิด ชัดเจน ถ้ารู้ด้วยว่าผิดแล้วยังทำอยู่อ่ะ ก็ อย่าพูดให้ไม่ดีนะก็คือเขาก็ไม่มีความเป็นมนุษย์ก็เท่านั้นแหละแต่เราอย่าเอากรรมเราไปผูกเขาด้วยความดูแล้วมันสะใจ
อืม
หรือว่าต้องเอาให้มันแย่เอากระทืบให้มันตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม พอจะไม่จบแค่ชาตินี้
ทำได้ไหมอ่ะใช่
ไม่จบแค่เหตุการณ์นี้
<laughs> พี่ทำไหวไหมอ่ะ
พยายาม
โอ้ย
แล้วแนวทางที่คุณบีอยากจะแนะนำเรื่องของความเมตตาเนี่ยควรจะต้อง เพียรพยายามฝึกยังไงบ้างที่จะให้เขาแบบค่อยๆคลายจากปมตรงนี้เพราะว่า ก็ฝั่งสามีกลับมาพอเห็นหน้าปุ๊บมันก็หวนไปสัญญามันก็หวนไปนึกถึงภาพเก่าๆ5-6 ปีก่อน จะลดทอนค่อยๆเบายังไงบ้างค่อยๆเบาลง เพื่อให้เข้ามาสู่โหมดุเมตตาได้
ไม่รู้สิค ณพี่ลองพยายามสงสารเขาเยอะๆหน่อยอะเห็นว่าเขาเป็นสัตว์โลกอย่างหนึ่งที่มันน่าสงสารน่ะแค่เรื่องจริยธรรมต่ำๆเขายังทำไม่ได้อย่างเงี้ย สุดท้ายมันกรรมมันตกกับเขาเองอะครับมันเป็นเรื่องของเขาอะคุณพี่อย่าเอาตัวเราลงไปลดไปอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทุกวันนี้เขาลบเราเหมือนอยากจะมาอยู่ด้วยเป็น3คนอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำใจได้เหรอ
มันทำไม่ได้อยู่แล้วผมเข้าใจแต่คุณพี่อะทำใจกับสามีคุณพี่ได้ขนาดไหนอะครับ
ได้บ้างไม่ได้บ้างเลยค่ะ
คือผมเข้าใจนะว่าคนเป็นคู่กันอะรักกันอะเราก็รู้สึกว่านี่คือของของเราใช่ป่ะ มันไม่มีของของเราอะ ก็อย่างที่ผมเรียนคุณพี่ตรงๆอะเขาจะมายิงผมเนี่ย คือตราบใดที่เขาไม่หยุดถ้าคุณผู้ชายไม่หยุดนะครับ ไอ้ที่ไสยศาสตร์อะไรทั้งหลายแหละมันก็มีผลเต็มที่
แล้วอย่างนี้จะเกิดผลอะไรจากเขามั้งคะผู้ชาย
แน่นอนครับไม่ต้องห่วง
คือ มันก็ไม่ดีต่อครอบครัวเราอะเนาะ
ใช่ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่หยุดมันก็จะมีผล เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผู้ชายหยุด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผู้ชายหยุดของพวกนี้จะไม่มีผลเลยคุณพี่ไม่ต้องไปทำบ้าบอไม่ต้องไปหาใครอีกเลย
อืม อืม
เขาไม่มีทางหยุดอ่ะเพราะว่าถ้าเขายังไปเรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าเขาไม่หยุดหรอก
อืม
แต่ในลักษณะว่าถ้าทางเขาไม่หยุดแล้วคุณพี่ทำได้เนี่ยของพวกนี้จะ มีผลหรืออะไรยังไงฮะ
มีผลแน่นอนเพราะว่าคนที่ไปผูกด้วยก็คือคุณผู้ชายไง เขาไม่หยุดไง
ไม่แล้วแต่ ในการกลับกันคือถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาทำบ่อยๆทำให้ไปบ่อยๆมันก็ต้องไปบ่อยๆป่ะ
ครับ ไม่ครับ ของพวกนี้ยังไงก็ตามขึ้นอยู่กับจิตใจคนอันนี้ผมพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ถ้าคนนั้นจิตใจเข้มแข็งมั่นคงสักอย่างรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่ในศีลในธรรมครอบครัวก็มีแล้ว
อืม
เขาจะไม่ทำอย่างนี้แน่นอน
แล้วอย่างนี้ พี่เจี๊ยบ จะต้อง ยังไงดีล่ะครับคือผู้หญิงอ่ะเรื่อง
คือเนี่ย มันเป็นเรื่องทั่วไปที่มันโดนทุกอย่างรถก็มี แหวนเหวิน
ธรรมดาจะใช้สีดำคันนึงแล้วตอนนี้ให้ลูกน้องใช้เขาเพิ่งถอยคันนี้มาก็เลยใช้คันนี้แทน
อ๋อจะเป็นของเก่าคือมันมีทุกส่วนมันมีทุกที่ เหมือนมันอาจจะใช้เวลานานโดยการที่มันครอบคลุมหมดทุกที่ทุกอนูแล้ว
เขาไม่กลัวบาปมั้งเหรอเรายังกลัวเลยเนี่ย
อืม อืม คือคุณพี่ต้อง ทานโทษนะคุณพี่ต้องตัดเขาออกไปให้ได้อะ ขอโทษนะที่ผมพี่อาจจะเห็นว่าผมไม่เข้าใจหรืออะไรไม่รู้แหละแต่ว่า
อ้าว
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพี่ยังมองในฝั่งเขาอยู่อะว่าทำไมเขาเป็นอย่างนั้นทำไมเขาทำอย่างนี้ทำไมเขาต้องเป็นอย่างนั้นแล้วเขาจะเป็นอะไรไหมอย่างเงี้ยคุณพี่ก็จะทุกข์ใจอะหนักกว่าเดิมอะแค่เรื่องตัวเองกับเรื่องคุณสามีนี่ก็แย่แล้วอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือตัดหมายความว่านี่คือ เขาจะยังไงก็เรื่องของเขาเราดูแลจิตใจเราให้ดี
ใช่คือไม่ก็ตามสมมติคุณพี่คิดว่าเนี่ยเอ้ยทำไมเขาถึงต้องทำอย่างนั้นกับเรา
ดูแลสามีให้ดี
อ่าใช่ค่ะ
แล้วเขาทำแล้วจะเจออะไรไหมทำไมเขาไม่โดนอย่างนี้สักทีทำไมเวรกรรมไม่ถึงเขาสักที
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันก็จะ
ลักษณะ ที่คุณบีเคยบอกว่าทำดีแล้วทำไมไม่ได้ดีทำไม่ดีแล้วทำไมได้ดีอันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
กำลังคิดว่าเออเขาก็ทำอย่างนี้มาเยอะเนาะแล้ว
อืม
นั่นไง
ทำไมหน้าที่การงานเขาดีจังเลย
นั่นไงทำไมไง
อย่างเงี้ย ทำไมคำว่าทำไมมันจะขึ้นอยู่ในหัวตลอดเวลา
ใช่ซึ่งไม่เกี่ยวไงครับมันต้องเข้าใจว่ามันคนละเรื่องกันกรรมมันมีวาระของมันแต่ละคนมีวาระมีเวลามีสถานที่ที่ไม่เหมือนกัน
อืม
เวลาสามีกลับมาบ้านแล้วว่าทำไมต้องกลับทำไมต้องมาทำไมไม่ให้เราทำใจได้บ้างเลย
หมายถึงอันนี้ที่ทำไมหมายถึงว่าเรารู้สึกทำไมว่า
เรารู้สึกว่า
สามีต้องกลับไปนู่นหรือกลับมานี่
กลับมาหาเราด้วยแล้วก็ไปทางนู้นทำไมไม่เลือกคนใดคนหนึ่งไปเลยหรือก็อย่าเอามาข้องเกี่ยวกันมาข้องแวะหรือมาพูดให้ได้ยินนะแค่ไม่ได้ยินก็สุขใจแล้วอะแต่ถ้าได้ยินมันก็ทุกข์ไง
อืม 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 อย่างนี้คือเราที่ทำถ้าพูดถึงอารมณ์โลกก็ อย่างนี้คือพี่เจี๊ยบ ถ้าพูดถึงบกพร่องในหน้าที่ของภรรยาหรือเปล่าเอานี้เรื่องเอาดูที่ตัวเราเองก่อนนะ
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆก็คือเราไม่รู้ว่าคุณพี่อาจจะเป็นภรรยาที่ดีหรือไม่ดีอันนี้ผมไม่รู้เนาะ
เรา ดูแลเต็มที่เรียบร้อยเราก็ทำตามหน้าที่ของเราเต็มที่ใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่เนี่ยอย่างที่ว่ามันคือเรื่องของคนสองคนไงแล้วอีกคนหนึ่งเขาไม่ซื่อสัตย์อ่ะ
อืม อืม
ทานโทษคุณพี่ผมพูดตรงๆนะ แก้วที่มันร้าวแล้วหรือมันแตกแล้วอ่ะมันสามารถทำให้มันเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะคิดอยู่ทุกวันค่ะ
มันไม่ได้ ใช่เพราะฉะนั้นนะคู่ที่มันแตกแล้วอ่ะมันร้าวแล้วอ่ะ พี่จะพยายามให้ตายยังไงก็ตามอ่ะ มันไม่มีทางอ่ะ